ในขณะเดียวกันวันนี้เชื่อว่าคอการเมืองทุกคนจับตา 31 มกราคมวันสำคัญ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีล้มล้างการปกครองประเด็นของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะเดี๋ยววันนี้จับตากันเพราะว่าเนชั่นทีวีเราเกาะติดกันตลอดแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
มีอะไรสำคัญรายงานให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างแน่นอนแต่วันนี้เนี่ยตามกำหนดเวลาที่ออกมาเดี๋ยวศาลจะเริ่มประชุมกันในเวลา 9:30 นนะคะจะมีการแถลงด้วยวาจาลงมติและจัดทำคำวินิจฉัยก่อนออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในเวลาบ่าย 2 โมงตรงวันนี้ตามที่ได้มีการนัดหมายเอาไว้เนี่ยนะคะซึ่งการรักษาความปลอดภัยก็มีการจัดมาตรการอย่างเต็มที่เพื่อรองรับการวินิจฉัยคดีที่เกิดขึ้นที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญยังคงคุมเข้มโดยเฉพาะรอบอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนี่ยนะคะห้ามผู้ใดเข้ามาในพื้นที่ควบคุมเว้นแต่ผู้ที่ได้รับอนุญาตหรือว่ามาปฏิบัติงานติดต่อราชการเท่านั้นต้องผ่าน การตรวจตัวบุคคลและสิ่งของที่นำเข้ามาส่วนใครที่เข้ามารับฟังการอ่านคำวินิจฉัยกำหนดอนุญาตให้เฉพาะคู่กรณีและบุคคลที่เกี่ยวข้องเท่านั้นต้องแลกบัตรฝั่งสิ่งของรวมไปถึงต้องผ่านจุดตรวจค้นอาวุธด้วยแต่อนุญาตให้สื่อมวลชนกับประชาชนมาฟังคำวินิจฉัยที่จุดติดตั้งจอทีวีแล้วก็ลำโพงเอาไว้เนี่ยนะคะในขณะเดียวกันตามรายงานตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าผู้ร้องคดีนี้อย่างคุณธีรยุทธ์จะเดินทางมารับฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเองนะคะเห็นว่าน่าจะถึงที่ทำการศาลรัฐธรรมนูญช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ส่วนพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องตามรายงานบอกว่าทั้งตัวคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและฝากฝั่งของคุณทิมพิธาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแจ้งชัดเจนก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่มารับฟังคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ที่สภานั่นเองค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับตากันวันนี้เนชั่นทีวีเราเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวแล้วเดี๋ยวมีรายการพิเศษให้ติดตามกันด้วยช่วงบ่ายวันนี้นะครับถ้าเกิดไปเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเขามีการ เจาะลึกวิเคราะห์เรื่องของแนวคำวินิจฉัยเอาไว้นะฮะนี่ฮะหน้าหนึ่งกรุงเทพธุรกิจกับกราฟิกนี้ลุ้นศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตาคดีล้มล้างลามยุบพรรคผิดจริยธรรมร้ายแรงสองฉากทัศน์เดิมพันก้าวไกลนี่คือพาดหัวหน้าหนึ่งของกรุงเทพธุรกิจแล้วก็มีกราฟิกตรงนี้ฮะพรรคก้าวไกลทางสองแพร่งชี้ชะตาคดี
ค่ะ
112 ล้มล้างการปกครองหรือไม่แบ่งเป็นสองฝั่งท่านผู้ชมมาดูฝั่งขวาก่อนถ้าเกิดไม่เป็นปฏิปักษ์ไม่ล้มล้างการปกครองศาลยกคำร้องผลที่ตามมาก็คือพรรคก้าวไกลพรรคอื่นๆสามารถเสนอแก้ไขมาตรา 112 ต่อได้แล้วพรรคการเมืองก็สามารถใช้เป็นนโยบายหาเสียงได้แต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายถ้าเกิดเข้าข่ายล้มล้างการปกครองศาลสั่งให้ยุติการกระทำแล้วคำวินิจฉัยของศาลมีผลผูกพันทุกองค์กรก็จะแยกย่อยต่อฮะท่านผู้ชมฝั่งของกกต.ต้องทำยังไงต่อฝั่งของปปช.ต้องทำยังไงต่อกกต.
ก็อาจจะต้องชงต่อฮะเรื่องของการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคในขณะที่ปปช.พิจารณาประเด็นจริยธรรมร้ายแรงส่งศาลฎีกาวินิจฉัยหากเห็นว่าฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมโทษสูงสุดคืออะไรตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นประเด็นนี้คำวินิจฉัยในคดีล้มล้างการปกครองบ่ายนี้ของพรรคก้าวไกลจะออกมาเป็นอย่างไรพาท่านผู้ชมมาวิเคราะห์กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาไม่ใช่แค่เรื่องของการยุบไม่ยุบพรรคก้าวไกลต่อจากนี้แต่ต้องจับตาเรื่องของจริยธรรมของทางแกนนำพรรคก้าวไกลด้วยว่าจะถูกแจกใบดำไหมเพราะว่าถ้าโดนแจกใบดำอันนี้ก็เรื่องใหญ่เพราะว่าจะกลับมาลงการเมืองไม่ได้อีกตลอดชีวิต
ค่ะ ตลอดชีวิตเลย
เพราะฉะนั้นมาดูกันฮะท่านผู้ชมเจาะลึกกันประเด็นการวินิจฉัยเนี่ยสองคำถามสำคัญคือ 1. ล้มล้างการปกครองหรือไม่และ2นะครับสั่งให้เลิกการกระทำหรือไม่ความเป็นไปได้มีอยู่3ทาง 1 คือถือว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ต้องสั่งเลิกการกระทำแน่นอน 2. ยังไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองอย่างเห็นได้ชัดแต่มีแนวโน้มจะพัฒนาไปสู่จุดนั้น อาจจะสามารถสั่งยกเลิกการกระทำก็ได้ถึงแม้จะยังไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองและ3ก็คือยกคำร้องไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองแล้วไม่ต้องสั่งเลิกการกระทำนี่คือ3ทางที่เป็นไปได้แนวโน้มจะออกมาเป็นแบบไหนฮะ
ค่ะ คือแนวโน้มบอกว่าค่อนข้างสูงมากเลยนะคุณปิงคุณผู้ชมล้มล้างการปกครองผลที่ออกมาว่ากันว่าเสียงไม่เอกฉันท์แล้วแนวโน้มเข้าข่ายค่อนข้างที่จะสูงกว่านะคะในขณะเดียวกันการสั่งเลิกการกระทำคือว่ากันว่าเสียงเนี่ยน่าจะเอกฉันท์เพราะว่าเพื่อป้องกันปัญหาการกระทำต่อสถาบันหลักของชาติในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องจับตาด้วยว่าจะนำมาซึ่งคำสั่งการยุบพรรคหรือไม่
นี่คือ2คำถาม2ประเด็นที่จากกระแสข่าวล่าสุดเท่าที่เนชั่นทีวีพยายามเช็คมาเนี่ยมองว่าประเด็น2ประเด็นคำถามเมื่อสักครู่ล้มล้างการปกครองเสียงเนี่ยน่าจะไม่เอกฉันท์แต่น่าจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองสูงกว่าอาจจะเฉือนกันไปนิดนึง
ค่ะ สูง ใช่ค่ะ
แต่อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยให้เลิกการกระทำเนี่ยน่าจะเอกฉันท์
เอกฉันท์
ทีนี้ที่ผ่านมาจับตาแต่เรื่องการยุบพรรคจริงๆอาจจะไม่ยุบก็ได้นะ
ใช่ค่ะอาจจะไม่ยุบก็ได้ผลสุดท้ายอาจจะไม่ยุบเพราะอะไรมาดูเหตุผลนี้พฤติการว่ากันว่าอาจจะยังไม่ได้พัฒนาเข้าใกล้กับการล้มล้างการปกครองจริงๆและกฎหมายเองเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าสู่วาระของสภาบวกกับว่าพรรคก้าวไกลเองก็ไม่ได้คุมเสียงข้างมากอยู่ในตอนนี้บทสรุปก็อาจจะเป็นการปล่อยข่าวเรื่องการยุบพรรคออกมาเป็นแค่กลยุทธ์ที่ว่ากันว่าเป็นการสับขาหลอกหรือเปล่าเพราะของจริงเนี่ยน่าจะมุ่งไปที่การเล่นงานประเด็นเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมมากกว่านะคะ
ทีนี้มาตรฐานจริยธรรมนำไปสู่ใบดำตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิตของนักการเมืองอย่างไร พาท่านผู้ชมมาเจาะลึกประเด็นนี้ฮะถ้าเกิดไปดูมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยคือเขาระบุเอาไว้ว่าเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. 2561 ทีนี้เอ๊ะเกี่ยวอะไรกับนักการเมืองกับสส
ค่ะ
ใช้บังคับกับสส สวแล้วก็คณะรัฐมนตรีด้วยนัยยะคืออะไรนัยยะก็คือเหมือนกับว่าการเสนอแก้มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เสนอตอนที่แกนนำก็ยังคงเป็นสส การประกาศนโยบายหาเสียงนโยบายของพรรคบางส่วนก็ประกาศหลังจากรับรองผลการเลือกตั้งแล้วก็น่าจะเข้าข่ายตรงนี้เรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมทีนี้ไปเจาะลึกเนื้อหามาตรฐานจริยธรรมกันต่อหมวดหนึ่งฮะ
ไปดูหมวด1กำหนดเอาไว้มาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์นะคะระบุรายละเอียดเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมว่าต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งนัยยะที่แฝงก็คือว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองตัวแดงๆนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็จะผิดมาตรฐานจริยธรรมในข้อนี้ทันทีเลย
ผิดแล้วยังไงต่อไปดูหมวด 4 ข้อ 27 การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมในหมวดที่ 1 ให้ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง ร้ายแรงแล้วยังไงต่อไปดูข้อ 28 ท่านผู้ชมฮะ ให้ดำเนินการตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับว่าด้วยการนั้นแล้วมีกฎหมายอะไรล่ะก็คือรัฐธรรมนูญมาตรา 234 ฮะ
ที่กำหนดเอาไว้ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.นะคะโดยวงเล็บ1ระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะบอกว่าไต่สวนกรณีมีการกล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดูกันต่อกับเรื่องของปปช.นะฮะเมื่อปปช.ไต่สวนความผิดมาตรฐานจริยธรรม ไต่สวนตามมาตรา 234 ที่คุณพลอยบอกไปเมื่อสักครู่ก็จะต่อด้วยมาตรา 235 นั่นก็คือเสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัยซึ่งมาตรา 81 ตามกฎหมายปปช.เนี่ยบอกเอาไว้อย่างนี้ฮะว่าเมื่อศาลรับคำร้องให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าศาลพิพากษาว่าผิดให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นคือสมัครไม่ได้ตลอดไปแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน10 ปีด้วยหรือไม่ก็ได้แบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าการยุบพรรคซะอีกเพราะว่าถ้าเกิดยุบพรรค
ค่ะ
ก็อาจจะมีพรรคใหม่ต่อมาเรื่อยๆ
สร้างขึ้นมา
แต่ในแง่ของตัวแกนนำตัวนักการเมืองเองถ้าโดนประเด็นนี้ไปนี่ ลงการเมืองอีกไม่ได้ตลอดชีวิตฮะ
เพราะว่ามาตรา 81 วรรคท้ายระบุเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม ผู้ใดถูกเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะคะ ผู้นั้นไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง หรือว่าสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ขีดเส้นใต้ตรงนี้ ตลอดไป ตลอดไปเลยนะคะ และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใด ๆ เลยค่ะ
นี่ก็เลยเรียกกันว่าเป็นใบดำตัดสิทธิ์การดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต ซึ่ง มีคนโดนแล้วฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณช่อ
ใช่
คุณพานิกาวานิชก่อนหน้านี้ก็โดนใบดำไปแล้ว แล้วอย่าลืมนะว่ามาตรฐานจริยธรรมเนี่ยคดีเร็วกว่าเรื่องของการยุบพรรคซะอีก แล้วมีช่องทางไหนไหมที่จะปลดใบดำได้
อืม
มีนะฮะก็คืออาจจะเป็นการเสนอกฎหมายล้างผิดกฎหมายนิรโทษกรรม
ค่ะ
แต่แหมเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเราก็เห็นแล้วอะ
ใช่
ยุ่งยากไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามุมมองความเห็นนี่แตกต่างกันหลากหลายแง่มุมนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากจะจับตาคำวินิจฉัยวันนี้แล้ว
อืม ค่ะ
อาจจะส่งผลสืบเนื่องไปจับตาเรื่องการยุบพรรคไหมแล้วก็จับตาเรื่องของการแจกใบดำด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูบ่ายวันนี้ฟังคำวินิจฉัยไปพร้อมๆกันทางหน้าจอเนชั่นทีวี
ค่ะ